นิทานชาดก มุนิกะชาดก ชาดกว่าด้วยความมีอายุยืน วันนี้เสนอเรื่อง หมูจอมตะกละ ฮึพี่ ดูมันทำสิ มันยั่วเรานะ เฮ้ย อย่าไปสนใจมันเลยน้องจุนโลหิต โอ้ย ยุงชุมจังเลยนะพี่ว้ายน่ารำคาญจริงๆเลยเนี่ย เจ้ายุงพวกเนี้ย ไปให้พ้นนะ ชิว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 ควับควับควับอาจารย์ เฮ้ย เกือบไม่รอดแล้ว ไปที่อื่นดีกว่าเราเฮ้ยเป็นยุงก็ลำบาก เอ๊ะ อะไรน่ะโอ้ยอ้วนท้วนอ้วนพีน่ากิน ฟิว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  เฮ้ย ใคร ยุงกัด เฮ้ยทนไม่ไหวแล้วเนี่ยนี่แน่นี่แน่ฟิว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 ฮ่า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 เหนื่อยจังเลยวะ มากัดกูทำไมวะเนี่ย โอ้ยเจ้ามูนิกะน่าสงสารจังเลยยุงกัดแย่แล้ว เอานี่ฉันจะสุมไฟไล่ยุงให้แกนะมานอนแถวนี้ดีกว่าจ้ะยุงจะได้ไม่กัดนะ เฮ้ย นายของเรานี่แสนดีจริงๆเลยอย่างนี้ค่อยหลับสบายหน่อยเฮ้ย ฝ่ายโคเมื่อเห็นดังนั้น แปลกจริงนะพี่ คุณหนูนาไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยนี่นา วันเวลาผ่านพ้นไป หมูมูนิกะ ก็ยังได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างดี ส่วนโคพี่น้องยังคงต้องทำงานหนักตั้งแต่เช้าตรู่ และได้รับเพียงข้าวลีบๆหญ้าแก่ๆหรือใบไม้แห้งๆเป็นอาหารเท่านั้น เฮ้ย เป็นอะไรไปน้องจุนโลหิต พี่ดูสิเราทั้งสองนะทำงานหนักสารพัดอย่างไม่ว่างเว้น แทบจะเรียกว่าเราเป็นผู้ทำมาหาเลี้ยงครอบครัวนี้ก็ว่าได้ แต่เราน่ะ กลับได้กินเพียงข้าวลีบๆฟางหญ้าแห้งๆใบไม้แก่ๆอย่างนี้น่ะ ส่วนเจ้าหมูโมนิกะนะ วันทั้งวันเอาแต่นอนแทบไม่เคยทำอะไรสักอย่างเดียว กลับได้กินอย่างดี เฮ้ยช่างไม่ยุติธรรมอะไรเลย น้องรัก เจ้าอย่าได้อิจฉามูนิกะเลย ที่มันกินอย่างนี้น่ะ ไม่ได้กินเพื่ออยู่นะ แต่กินเพื่อตาย เอา พี่หมายความว่าอย่างไงจ๊ะ เฮ้ย อีกไม่กี่วันนะ เมื่อถึงวันงานแต่งของคุณหนู เขาอะก็จะจับมันมาแกงเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานนะสิ เจ้านะ กินแต่ข้าวลีบอย่างนี้น่ะดีแล้ว อายุจะได้ยืน วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่ชายทั้งสองจ๊ะ ตามมาทางนี้เลยจ้ะ เอ๊ะ พี่ ดูสิ คุณหนูพาใครมาก็ไม่รู้นะ ฮ่าฮ่าฮ่าเอ วันนี้มากันตั้งหลายคน สงสัยจะเอาอาหารมาให้เรากินเยอะแน่ๆเลย ฮ่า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 เอ้ย เกิดเป็นหมูเนี่ย มันช่างโชคดีจริงๆเลย เฮ้ย มีความสุข อ่ะ ถึงแล้วจ้ะ พี่ชายทั้งสองคนจ๊ะ จับเจ้าหมูนั่นมัดให้แน่นๆเลยนะจ๊ะ ฮ่า ได้สิ มามา มามาเจ้าหมูอ้วน มาให้ข้าจับซะดีๆ <laughs> อูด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 อะไรกันเนี่ย มาจับข้าทำไม คุณหนูช่วยข้าด้วย คุณหนู ช่วยข้าด้วย ฮ่ายเจ้ามูนิกะเอ้ย ที่ข้าเลี้ยงดูเอาใจใส่เจ้าเป็นอย่างดีนะ ไม่ต้องทำการทำงานอะไรเลย ก็เพื่อที่จะได้เนื้อหนุ่มๆของเจ้าน่ะสิ มาเป็นอาหารเลี้ยงแขกในวันแต่งงานของข้าวันนี้แหละ พี่ชาย เอามันไปที่โรงครัวเลยนะจ๊ะ เป็นจริงตามคำพูดของโคมหาโลหิต เมื่อถึงวันแต่งงานของลูกสาวชาวนา หมูมูนิกะ ก็ถูกจับไปทำอาหารเลี้ยงแขก ที่มาร่วมงาน และนายสาว ที่เคยเอาอกเอาใจมันยังมาช่วยลงมืออีกด้วย เฮ้ย เจ้ามูนิกะ ไม่น่าเลย ต้องมาตายเพราะการเห็นแก่กินแท้ๆเฮ้ยพี่จ๊ะ ฉันเห็นโทษของการกินมากๆของเจ้ามูนิกะแล้วว่าเป็นอย่างไร ทำให้ข้ารู้สึกว่าหญ้าแก่ๆกับใบไม้แห้งๆของเรานี่นะ ช่างเป็นอาหารที่ประเสริฐสุดจริงๆค่ะ เฮ้ย ดีมาก น้องจุนโลหิต เฮ้ย กินแล้วทำให้เราอายุยืนกว่าอาหารอร่อยๆของเจ้าโมนิกะตั้งร้อยเท่าพันเท่าเชียว หลังจากนั้นเป็นต้นมา โคจุลโลหิตผู้เป็นน้อง ก็มีความพอใจในความเป็นอยู่ของตน ขยันขันแข็งในการทำงานไม่ท้อถอย ทำให้โคทั้งสองพี่น้อง อยู่อย่างเป็นสุขตลอดมา ตราบชั่วอายุขัย